การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะทุพโภชนาการนะคะ ก็เริ่มจากการชั่งน้ำหนักอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะระยะทุกสัปดาห์เป็นต้นนะคะ แล้วก็ประเมินภาวะทุพโภชนาการนะคะ ซึ่งเราก็ใช้วิธีการคำนวณดูดัชนีมวลกาย โดยชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัม แล้วก็ วัดส่วนสูง แล้วก็แปลงเป็นเมตรนะคะ แล้วนำมาคำนวณตามสูตรคำนวณดังนี้นะคะ ดัชนีมวลกายก็คือน้ำหนักเป็นกิโล หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะคะ ซึ่งอาจารย์ได้กล่าวไปบ้างแล้วในเรื่องของ การดูแลผู้สูงอายุที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ แต่ก็จะมาขยายเพิ่มเติมว่าดัชนีมวลกายที่ปกติ นะคะ มันเป็นอย่างไร แล้วก็น้อยหรือมากกว่าปกติเป็นอย่างไร ถ้าน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า นะคะ กิโลกรัมต่อตารางเมตรก็คือผอมหรือน้ำหนักเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์นั่นเอง แต่ถ้าอยู่ในช่วง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นั่นคือน้ำหนักตัวปกติ ถ้าสูงขึ้นไปเป็น ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า นะคะ ก็เป็นน้ำหนักเกินนะคะ ถ้า ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า ก็คืออ้วนระดับที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกินมากกว่านั้นไปคือเกิน สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรก็คืออ้วนระดับที่สองนะคะ การดูแลก็ต้องเป็นไปตามอาการของภาวะทุพโภชนาการที่พบนะคะ เช่นถ้าน้ำหนักน้ำหนักตัวน้อยก็ดูแลให้ได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น โดยเฉพาะพวกเนื้อสัตว์ อาจจะเป็นพวกนม ไข่ แล้วก็พวกเนื้อปลานะคะ ถั่วเมล็ดแห้ง พวกผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหารมากขึ้น แล้วก็ดูแลให้พักผ่อนเพียงพอ ทำจิตใจให้เบิกบานไม่เครียด แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากก็ต้องดูแลให้ได้รับอาหารหลากหลายครบห้าหมู่เหมือนกัน ทั้งสามมื้อแต่ต้องลดปริมาณลงนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะพวกอาหารประเภทที่เป็นไขมัน แป้งน้ำตาล พวกเครื่องดื่มที่มีรสหวาน พวกน้ำอัดลมเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็ดูแลให้ได้รับทานอาหารพวกผักผลไม้ที่ไม่รสหวานจัดมากขึ้นนะคะดูแลให้ได้รับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ให้มีการเคลื่อนไหวเพื่อให้มีการใช้พลังงานส่วนเกิน หรือน้ำหนักตัวที่มากนะคะ ซึ่งมาจากความอ้วนนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูแลเพื่อควบคุมน้ำหนักให้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าแบ่งเป็นประเภทเรื่องโปรตีนนะคะ พวกโปรตีนนะคะที่เราจะดูแลให้ผู้สูงอายุได้รับนะคะ ก็จะเจอในพวกเนื้อวัว หมู ปลา เป็ด ไก่ นม ถั่วนะคะ ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็จะเจอในพวกข้าวมัน ขนมปังน้ำตาลแป้งต่างๆจากพืช ถ้าไขมันก็เป็นไขมันจากสัตว์ทุกชนิด พวกนมไขมันจากพืช ถ้าวิตามิน เอ ก็จะเจอในพวกนม ปลา น้ำมันตับปลา ผักใบเขียว วิตามิน บี ก็จะเป็นตับถั่ว ข้าวกล้อง ถั่วเหลือง พวกนม ถ้าวิตามิน ซี ก็จะมาจากพวกน้ำผลไม้ อาจจะเป็นน้ำส้มคั้น พวกน้ำมะนาวนะคะ หรือจะเป็นมะเขือเทศ พวกผักใบเขียวต่างๆ ถ้าวิตามินดีก็จะมาชกนม ตับ น้ำมันตับปลา วิตามิน อี ก็มาจากไขมันจากพวกปลาทะเลนะคะพวกน้ำมันพืชอาจจะเป็นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะพวกลูกนัดถ้าแคลเซียมก็จะมาจากพวกนมผลไม้ผัก เมล็ดพืชทั้งเมล็ดนะคะพวกถั่วถ้าเป็นเหล็กก็จะมาจากพวกไข่ตับเนื้อสัตว์พวกผักใบเขียวพวกเมล็ดพืชที่กินได้ทั้งเมล็ดนะคะพวกกากใยก็จะมาจากพวกไข่ตับนะคะเนื้อสัตว์ผักใบเขียวเมล็ดพืชทั้งเมล็ดนะคะ เมื่อกี้ที่อาจารย์ยกไปนะคะในเรื่องของสารอาหารชนิดต่างๆเนี่ยเพื่อเราจะได้ไปประยุกต์ใช้ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะให้ได้รับสารอาหารเพียงพอจากสารอาหารไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็วิตามินและก็เกลือแร่ต่างๆนะคะแล้วก็รวมทั้งอาหารที่มีกากใย การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะทุพโภชนาการนะคะก็ต้องดูแลตามอาการของทุพโภชนาการนะคะที่จะเพิ่มเติมก็คือจะมีอาหารเสริมตามแผนการรักษาเช่นสมมติว่าผู้สูงอายุมีกระดูกพรุนก็ต้องให้ได้รับวิตามินดีจากพวกตับนะคะเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างอาจจะเป็นนมตับหรือน้ำมันตับปลาเหล่านี้นะคะ หรือจะเป็นวิตามิน อี ในรายที่มีปัจจัยที่เสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์จากไหนคะจากเมื่อกี้นะคะวิตามิน อี จากไขมันจากพวกปลาทะเลพวกน้ำมันพืชต่างๆลูกนัดนะคะ หรืออาจจะมาจากพวกงาดำก็ได้นะคะ แล้วก็ให้อาหารเสริมชนิดน้ำแล้วก็ชนิดผงตามแผนการรักษานะคะ บางคนอาจจะได้รับเป็นลักษณะเป็นอาหารเสริมที่เป็นนมนะคะเพราะว่าอาจจะรับประทานอาหารได้ไม่เพียงพอจากการรับประทานอาหารชนิดปกตินะคะอาจจะให้ยากระตุ้นความอยากอาหารในรายที่เบื่ออาหารตามแผนการรักษานะคะ โดยสรุปนะคะ ภาวะทุพโภชนาการนะคะเป็นภาวะความเจ็บป่วยที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุนะคะจากการที่มีสุขภาพไม่ดีโดยเฉพาะเรื่องฟันไม่ดีสูญเสียฟันหรืออาจจะต่อม รับรสนะคะที่เสื่อมลงดังนั้นผู้ดูแลจำเป็นต้องมีความรู้และทักษะในการป้องกันและดูแลผู้สูงอายุอาจจะมีภาวะพร่องโภชนาการยังสุขภาพดีก็ต้องดูแลให้ได้มีภาวะโภชนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องถ้ามีภาวะโภชนาการที่ดีจะยังช่วยป้องกัน โรคอื่นๆที่อาจจะเกิดจากภาวะทุพโภชนาการตามมาด้วยค่ะ